สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อทุกคนเด้อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ มื้อนี้ออกมา ท่งนาถ่ายบรรยากาศยามแลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เห็นบ่ ยามแลง งัวก็เข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย งัวเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วงัวสิเข้าบ้านแล้ว เขาคอกเขาแรงแล้ว ยามแลง หลาย งัวหลาย หนาวอากาศเย็นพี่น้อง อากาศลมเย็นยามมื้อแลง นี่แอมเบอร์ <laughs> ถ่ายบรรยากาศยามแลงทุ่งไร่ทุ่งนา มันเกี่ยวเขาแล้วเบิดแล้วทางนี้ เกี่ยวเบิดแล้วเด้อ แบ่ตัวแบ่พี่น้อง นี่แหละตัวแบ่ ทางไทยเพิ่นสิเอิ้นแพะเนาะ ตัวแพะบ่ทางไทยเอิ้นแพะ แต่ทางประเทศลาวเอิ้นแบ่ ว่าแบ่ แบ่ แบ่ แบ่น้อยน่าฮักพี่น้องไปแล้วไปยังตัวนี้ไปไปไป ไปไปตัวนี้ นี่ ไปลูกไปไปไปเอ้ยท้องเห็ดอ่องป่องอยู่ <laughs> เออ ไปแล้วแม่ บรรยากาศยามแลงแลง ทุ่งไร่ทุ่งนา พี่ให้น้องเบิ่ง ทุ่งนาขอบเขตบ้านแม่หมอนเนาะ เบิ่ง ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ยามแลง เห็นธรรมศาสตร์เห็นยามแลงก็คิดฮอดเนาะพี่น้องผู้ใด บ่ได้อยู่ใกล้บ้านก็ คิดฮอดบ้านตัวเองคิดฮอดบ้านคิดฮอดเรือนตัวเองอยากเมือเด้ แต่ก็เมือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ โควิดกีดกัน เฮ็ดหยังนางเอิญ <laughs> มื้อนี้เลิกโรงเรียนมาแต่เว็นเนาะวันพุธ อนามัยแม่นบ่ เออ คิงก็มาแต่เว็นมื้อนี้ วันพุธตอนแลงอนามัยบ่ได้เรียนพี่น้อง ชมธรรมศาสตร์ แม่หมอนสิพากเสียงเพลงยามมื้อแลงให้ฟังเด้อ ฟังไปนำกันเด้อ ม่วนบ่ม่วนก็ฟังผู้เฒ่าร้องให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ฟังไปนำกัน คอยเก้อเนาะพี่น้อง อังคณางคนใส่ ตะวันจะรุ่งจวนจะทุ่งนี้เช้า คอยแล้วคอยเล่า แม้แต่เงาก็ไม่เห็นมา จีบจดจำเพ้อแต่คำคำสัญญา กลมตรงพี่จะมา ซื่นนุรากับเมียพี่คอย เผลอหลับลอยใจคอยจนฟ้าสาง ไก่กะขันจนกระจ่าง ลูกเมียต่างเหงาหงอย ภาวะตื่นใจคมคืนจิตเลื่อนลอย ไปหลงยิงใดให้เมียคอย จนจันจะลอยลับลา ลืมน้ำพริกที่พี่เคยทาน ไปหลงเพราะว่า น้ำตาลต้นไหนกันละนะ ถึงลืมลูกเมีย คอยจนเพลียก็ไม่เห็นมา พี่จ้าพี่จ้าซื่นอุราและทิ้งไป ถึงน้องเดินเพียวใจเหี่ยวหมดเรี่ยวแรง แสงสุรีขึ้นสีแดง น้ำแกงก็ชื่นจืดหาย ข้าอย่างเลือดเย็นเห็นว่าน้องเป็นเช่นไร โธ่เอ้ยใจชายทำน้องได้ ลงคอ จบไปเนาะพี่น้อง จบไปเพลงหนึ่ง คอยเก้อของอังคณางคนใส่ ม่วนบ่พี่น้องม่วนบ่ สาวอุบลรอรัก เสียงควรสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนจะลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล ทิ้ง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจสร้างเปลี่ยนเวียนหมุนหมกเหมือนสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น สัญญาฟังมูลและดูดอกคูณบานเหลืองตะการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังทานสวรรค์ ลอยล่องเรือ สุขเหลือสัญญาหักมัน บ่นึกว่าจะแปรผันสิ่งเลวสวรรค์ฟังลำน้ำมูล ฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใสแต่น้ำใจฮักคุณ นี่ละน้อใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแววดังสติเตือนใจ ร่างกายพี่คงจำได้ฝั่งมูลหน้าหนาว สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแววลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วเนาะ จบเนาะพี่น้อง ม่วนบ่สองเพลงซ้อน จัดไปสองเพลงซ้อนเนาะ ม่วนบ่พี่น้อง คนเฒ่าคนแก่ร้องเพลงให้ฟัง ส้มทุ่งนาไปนำยามแลง คนเดียวเขาแล้วเบิดเลยเห็นไหม คนกองเพื่องอยู่ทางฝั่งปั่นเขา เอารถเพิ่นเอารถมาปั่นเขา ไปกับปั่นเขา แล้วหมดแล้วทางนี้นะ ทุ่งไร่ทุ่งนาทางนี้แล้วหมดแล้ว ใส่เขาดอสามเดือนเขากลางเขากลางกับเกี่ยวแล้ว หลายคนแล้วหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้นะ เห็นบ่ นี่ก็น้องปลา มีนาก็มีน้องปลาเนาะจังสี่แหละ ดำไห้ดำหน้าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำลงเอาปลาในน้องมาปิ้ง ตำบักหุ่งแซ่บอาหารบ้านเฮา สิมีหยัง ขัวกระปูนาเนาะพี่น้องต้มหอย โอ้ยสุดยอดแล้ว <laughs> อาหารกินบ้านเฮา <laughs> สองขาคู่นี้ ที่มันเคยเดินเคียงอาย สองแก้มที่เคยมอบให้ บ่เสียดายมันดอกอายจ้า น้องหูโตดี มื้อนี้มันหมดเวลา จะพาอ้ายควงออกนา สู่สายตาของประชาชน บ่อยากให้ไผ แนมอ้ายเป็นคนบ่ดี ลืมสาห้อยโกดจากนี้ อย่าได้มีคำว่ารู้ตน น้องมันโมลา จึงยอมน้ำตาร่วงหล่น ก้าวขาออกไปให้พ้นจากจอมโจรที่มีสองใจ บอกอ้ายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว ฮักปานดวงแก้วแพงปันตาน้องสิทำใจ ให้อ้ายไปสา ไปหาเอาผู้ใหม่ ผู้หญิงในโลกมากมายดีกว่าน้องหลายเขายังรอพี่ สองตาคู่นี้ ที่มันคอยมองตาอาย ลบทิมจากซิมหัวใจ ตอบบ่บ่ได้อีหลี อายมาสาย เลยต้องเสียใจจังสิ ลืมสาหอยกอดจากนี้ขอโทษอีหลีน้องมีผัวแล้ว ลืมสาหอยกอดจากนี้ขอโทษอีหลีน้องมีผัวแล้ว จบพี่น้องจบจบจบไปนะ เมื่อกี้นี่ขอโทษเด้อหมดครบ หมดครบเสียงผาดไปน้อยหนึ่งเมื่อกี้นี่ <laughs> หมดงามครบแม่หมอนเมื่อกี้นี่ ยืนบนหมดงาม อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องส้มธรรมศาสตร์ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮา บ้านนอกบ้านนา ให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลง ขึ้นฮอดบ้านเนาะพี่น้องคือ บ้านเฮาขึ้นฮอดเห็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาเอ้ยอยากเมื่อเด้อยากกลับบ้านเด้ แต่ก็กลับบ่ได้เนาะ ฟ้าลิขิตโควิดจำกัดเนาะพี่น้อง มาบ่ได้เนี่ยได้ก็ได้ อ้าวคลิปนี้กับแม่หมอนขอลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำพิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย